แล้วครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมพวกผม Eark Emo นะครับในเกม Amnesia part ที่3
แอด
<laughs> At School ทำในโรงเรียน ก็หลังจากที่โดนหินปิดปากทางไอออกแล้ว ออกไม่ได้ก็
มึงเล่นอะไรของมึง
<laughs> อย่าอย่างนี้ดิ
ทุกเดียวได้แบบนั้นนี่
ผมก็รู้แล้ว
ครับ
ป้ง
มันลอยได้ ไม่ต้อง
เด้อไปเด้อ รู้สึกมึงจะลื้อฟื้นความหลังบ่อย มากเลยนะนี่นะ
You have to be swift
อย่ารำคาญนะ ฮะถ้ามันมีเสียง
when you activate the first one.
รบกวนเยอะห้องเรียนต้องมีการคุยกันเป็นธรรมดา
You hear that?
วิเอชื่อ
If it stops, you'll have to start over.
ว่า
Isn't all this a bit excessive?
ซานตาคลอสจาก <laughs> อะไรของมึง
You can never be too careful, Daniel.
โคตรหนังสือ
สวัสดีครับผมโจ๊กเกอร์จริง
เพิ่งจะแนะนำตัวแล้ว
อ้าวเริ่มแล้วเหรอ
<laughs>
ขอโทษ
อ้าวน้ำมันหมดเติมน้ำมัน
อ้าว น้ำมันหมดเข้าปตทดิ
จึก <laughs> เฮ้ย
อากาศก็มี
ฟังจ้า กูเข้าปั๊มเจ็ต
จบ
กูเข้าปั๊มเจ็ต เฮีย
แบบเราเล่นเกมเราต้องพกปาปริก้ามาด้วย
ทำไม
เพราะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
อุ้ย มันเกิดขึ้นแล้ว
เห็นไหมครับผมบอกแล้วปาปริก้า มันเอาแล้ว
มีอะไรอีกไหม Nothing Nothing at all
จังหวะนี้ก็ต้องกินมาม่าครับ
รสต้มยำกุ้งนิชชินต้มยำกุ้ง
ไอ้ครับ
I'm got the white seller and I must go back but where can I go yo yo เฮ้ย yeah
มันคือเดอะดอ
อุ้ย
นั่นมัน
ใครนะ เราต้องรู้ให้ได้ เขาคือใคร เขาคือใครใครไม่รู้กูไม่อยู่แล้ววะ
เอายาว
ครับ
ทำไมไม่กดตัว C อะ
ทำไมกดตัวซีเพื่ออะไร
สี่ประตู
ไม่ใช่มันไม่ใช่เกม Splinter Cell นะเจ๊ เฮ้ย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 เฮียไหนวะเฮ้ยอ้าวติดว้าว
เอาตายยัง
ยัง
ข้างล่างตรงบันไดหอย ที่ตรงบันไดมีตัวเหี้ยอะไรเดินไม่รู้
ตัวเฮียอะไรล่ะเศษเนื้อเนี่ย
อร่อยไหม
โอเค
มันจะเละไปไหนวะเนี่ย อ้าว ตอนนี้เป็น
วายเซลาคี
ห้องเรียนเป็นซาฟารีเลย
แล้วอีบ้าที่ไหนมาหัวล็อกกอหูก็อยู่วะ
เฮ้ยออกไปพอพัก บนกระดานนี่ใคร อ้าวพ่อแทน
รู้สึก รู้สึกว่าคลิปนี้เสียงรบกวนจะเยอะขึ้นมากมาย
ใครอะ จะรู้ไหมเล่า
อาจได้มีการอัดใหม่สำหรับคลิปนี้ แต่ถ้าโอ้ช่างเถอะ
อันนี้ออเดิร์ฟธรรมดาฮ่าฮ่า
Where did the Baron go?
Who cares? He left us enough wine to last us a lifetime.
ว่าเธอ เอาไม่แตก
ยาก
Or at least until tomorrow.
โอ้ยมึงอยากก็อย่าอะไรมากมายเลยให้กูเดินสักที ให้พี่เดินสะดวกเถอะอะไรเนี่ยคารามายอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
ตายยัง
ถ้ายังเกมถ้าตายแล้วเกมก็จบดิโอ้
เอาจบปิด
ไอ้สัตว์ยา
ปิด นี่มันมีสูตรอยู่เว้ยเกมเนี้ย
คือ
ดูหน้าดู
ยาย
F4
ยา
จากใจ รับรอง complete
ดับเลย
complete เกมเชื่อผม
พี่เอาไปทิ้งจะบอก อย่าดูถูก
แม่งเก่งชิบหายนะครับยกไม้โดยไม่ใช้มือ
อย่าดูถูกกูนะกูนี่ดู control เกมนี้มาเยอะแล้ว
แล้วเพลงของเราจะได้เริ่มตอนไหน
ใช่เรามีโปรเจกต์แต่งเพลงอยู่นี่เนอะ
มันไม่มี
มีแล้ว แบ่งอ้าวแล้วกูจะเอามันออกไง
เกลียดกันนะ มึงเก่งมาก
Let me go let me go let me go
นี่คือบันได
ครับผมขอบคุณที่บอกครับ อุ้ย
อ้าวมันอัญเชิญเราแล้วมันเคาะประตูเรียกเรา
คุณเข้าใจหรือ
What's happening? Oh,
เปิดไฟดีกว่า
like my chest is going to burst.
แต่มันต้องเปิดนะครับไม่งั้นกูก็ไม่เห็นอะไร
น้องหมา
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคลิปกูเลยครับ
Do something!
มาม่าต้ม
Except we're not getting out of here.
พูดไม่ชัดก็
How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here!
วันนี้เราจะมา cast เกม
เฮ้ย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 
ไม่เรา
พูดช้าไปแล้ว
เล่นอะไรกันเข้าตู้เข้าตู้อย่าอาเบะมาเข้า
คนละเกม และอควาริ อะไรก็ไม่รู้
ไม่อ่านหน่อยหรือ
ไม่อ่าน มีใครไหม
มีนั่งอยู่ข้างๆสองคน
ไอ้สัส เฮีย last room ไอ้โอ้โหมาม่ามึงหอมมาก เดี๋ยวก็จะแย่งมึงแดก
คือก็มีเหรอมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ไม่เคยเห็นหรอกครับบันไดอะ เนี่ยประตูบอกแล้วว่ากดตัวสี
ไม่ได้ มันไม่ใช่เกม Splinter Cell
นั่นอีอ่ะ
เนี่ยไหนบอกไม่ได้ เนี่ยไม่แน่
อุ้ย
ไม่มีกล้องวงจรปิด ให้กูหลอก
เฮ้ยเฮ้ย
ให้กูหลอก
เกมนี้ก็แปลกอยู่
What the
The fuck
เฮ้ย อย่าดังดิ
What the fuck
Platinum อุ้ย อุ้ย
Lady and gentlemen
เอาเข้ามาใกล้ๆ
Who are you
Could you go out for me please?
Who are you
I don't know.
อ้าวกายอ่ะ
หัวใจหมดแรง
อ๋อ กาย
ยัง
อ๋อ
พ่อเป็นโรคแบบพ่อเป็นโรคไตนะ
เว้ย เนี่ยอ้วกอ้วก ไอ้เอ๋หลังได้ไหม
ด้วยเสียงรบกวนทำให้หมดความหลอนไปในบันดลเลยทีเดียวเชียวสำหรับเกมนี้
แกมา
คุณคือใครผมอยากเจอคุณ มึงมา มึงมา
แล้วอีตอนเมื่อกี้ทำไมมึงไม่เดินไปหามัน
กูกลัว
อย่างเงี้ยกลัว
จริงจะบอก
เอายังไงแล้วดิ
เตะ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 
เจ๊
เตะ
ว้าว
เตะไม่ได้คว้าง
อู้หุย
โยโยโกงลูกผี
อ๋อลาลา
เรามาเข้าสู่รายการคน หนีผี
อวด
สู้ผีกว่า
อุ้ย
เอาหาย
แตก In the box
จะบอก หาย
มันคือของกู้ชีพ
พูดง่าย
โอ้ prime man
ๆเนี่ย
จุ
โอ้ย
จุ
almost out of it. Okay guys, I should go there. Where can I go?
อันนี้
เลขแล้วก็เรียนอาตีใหญ่
ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่
อาตีใหญ่
อ้าว
เออ
เปิดได้แล้ว Good
ผมไม่ทราบว่าเกมนี้มันหลอนตรงไหนอะ
ไม่ทราบว่าเกมนี้เราตรงไหนคุณต้องเล่น
เอ๊ะเอ๊ะ
เองนะจ๊ะ
ต้องเล่นกอง
จ้างให้กูก็ไม่เล่น
ไอสัตว์
เออเล่นกองเล่นคืนไหมเล่นกองเล่นคืน
ไม่เล่น
ทำไม
เขากูเคยเล่นมาแล้ว
ไอ้ลุงไหม
one two three four โอเค
อยู่ข้างเลย
ฟิวชั่นปัตยาอะไร เขามีแต่ combine
อ๋อ
fusion ไปใช้ในดราก้อนบอลโน่น
เอายูก้างูกิก็มี
โหลดดิ้ง
ไม่กูเล่นเด็กสังเวย
อัญเชิญบูอาย
เออบูชายันสองตัว
อ้าว ไอ้ไม่เชียดไอ้เกม
บูชายันสองตัวเหมือนกัน อุ้ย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 
นะ
อุ้ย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 
มันคือบอมเบอร์แมน
เอาเมอร์เล็กเลยเหรอ
เจ็บตัวนิดหน่อย
มันคือบอมเบอร์แมน
เล็กด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะที่ที่กูต้องไปมัน
มันแดดส่องฟ้าแล้วตอนนี้
แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาณวันใหม่
วิ่งแล้ว
ว้าว
ทำไม
ทำไมไม่ลงวะ
ไม่ระเบิดอ่ะ
เออฮะ
มันระเบิดไปแล้วมั้ง
ให้ก็เบิกอีก ไม่ให้ก็เบิก
อย่าให้กูตายจังเลยนะ
ไม่หันไปแก
ถ้าเราจำไม่ผิดวิธีการผ่านตรงนี้ เราจำได้
ก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็ผ่าน
ขอบใจ
ไหนก็เปิดกับกูด้วย
หาเรื่องเยอะ
นี่
เปิดกับใหม่
ง่ายๆเลยครับสำหรับเกมนี้
ง่ายเหรอ
ปีนออกหน้าต่างไปจบขี้เกียจเล่น
กว่า ตายหาก่อน
เล่นอะไรของมันเนี่ยไม่รู้
จะรู้ไหมว้าว
ถ้าเล่นอย่างนี้มาเจอไมค์ครับกับผมได้
<laughs>
โอ้
ว้าว หมุนหมุนกรึก
ซื้อมาสิ
เปิดไฟ ใส่กลอนกรึก
ปิดจิ้มจิ้ม
ชิมครีม
จุ่มนม
อย่าขัดกูดิ เฮ้ยชั่ว
เมื่อกี้เราเพิ่งไปนรกกลับมาครับเอาเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับเอามาทำยา ตอนนี้เราก็ได้เอาทรายมา4 อันนะครับมาเผา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เหรอ
คุณนี่มั่วเหลือเกิน
เกม
What the fuck ต้องหาทางขึ้นไป
ครึ่ง
ฉันมีวิธี
ห้างเลยเหรอเอาไปครับด้วยไหม
บอกแล้วให้ตีบล็อกมา
นี่ อย่าได้ดูถูก
มันส่งได้ไงมันใหญ่อะ
ยกได้ไงวะกูอยากจะรู้
มันเก่ง
ไม่ได้ไปครับทำไมเนี่ย
เฮ้ยกดเกม อ้าว ผีไม่ตีด้วยนะเว้ย
ตีแต่ตีไม่เข้าเฮ้ย
มันไม่ตี
กูเล่นเฮียอะไรอยู่แนวเนี้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้
ทางนู้นเฟสนะครับ
วุ้น
ทางงเฟกทางนี้ก็เฟก เฟกของกลางเลย
ตรงนี้ก็เฟส
หืม
กูเล่นเฟซอยู่
อ๋อ
Where is here
ไอ้นี่ก็แอนิเมะใช่ไหม
Refinery go โอ๊ยเจ็บ
รู้สึกได้ด้วยเหรอ
กินเลย
อร่อย
จัดไปว้าว ยาฮู
แล้วพอมันเข้ามามันก็ไม่ใช่ทางครับ <laughs> ต้องไปทางอื่น แม่งต้องกลับไปผสมใหม่
มันปลูกแล้วกี่ขา
เฮ้ยของหมดแล้ว
ไม่รู้กินมาม่าก่อน
ปลูกยัง
ระวังกูแย่งนะ
เอาหมดแล้ว
ไม่เป็นไรน้ำเหลือ
เฮ้ยเมย์หมดแล้ว
ของหน้าคือแอนิเมะของสเปคเยอะมาก
โอบาบาโอบาบาโอบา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 
อร่อยไหม
โอบาบา
It sure is dark in here.
โอบาบาบา
เหมือน
Yes, and there's a good reason for it.
โคมไฟกูละ เฮียน้ำมันหมด
But you can light the lamp now if you wish.
What's the reason for the
ใช้ทำไมโคม
เดิบไปเดิบเดิบเดิบ
darkness, that is?
Stay close.
เปลืองไหมเนี่ย
เอาไว้เต็มเลย
เดี๋ยวเปลือง
Be careful not to stray.
ก็เท่ากัน
What's the reason?
ค่ามันก็เท่า
Why is it so dark?
ยังไงก็ใส่
Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray.
โอ้ ย
บอกว่า
เดิบไปเดิบเดิบเดิบ
มันคือถังน้ำมันเว้ย
ใหญ่อย่างนี้เดียว
ของปั๊มปตท
เฮ้ยกลางกลาง
อุ้ย
เฮ้ย
You come back
อุ้ยเอ้ยใหญ่ก็กล้าขี่ไง
ไหนมึงบอกมึงอยากเจอมึงบวกดิ
เออ
กูไม่อยากแล้วกูอยากเมื่อกี้ตอนนี้กูไม่อยากแล้ว
กูครับดาบเพชรมาให้มึงแล้วมึงบวก
ไม่
ตาม
อย่ามั่วดิ
ออฟซิเดียน
ไม่ใช่ละ obsidian ตีไม่แตกด้วยนะมึงถ้าไม่เล่น creative mode
กูใจที่ขุดเพชร
ดีไม่ขุดทองง่าย
ไม่ใช่โอ
เอาอย่าประกาศชื่อเพื่อนเราต่อหน้าสาธารณชน
ไม่เป็นไรมันชื่อโอ
ไอ้เหี้ย กูว่าไม่ได้ลง YouTube แน่ว่ะคลิปนี้เอาฮากันอย่างเดียวว่ะ
เอาฮาลงนี่แหละ
เอ้
แล้วเลิกเลิกไกลๆกลับออก
อู้
ไปฟังเพลงมาฟังเพลงผม
27.
อย่ามา tie-in ที่ channel กู เอ้ย
เดี๋ยว EarkEmo จะไปเล่นกีตาร์เพลงผมครับเตรียมตัวฟังไว้
ยังไงก็
Yeah What's up guys
กูยังไม่รู้ชื่อวงเลยครับตอนนี้
ชักจะไม่ไหว
โอ้มึงตุ๊ดนี่ว่ะใช้ไฟแม่งตุ๊ดว่ะไฟออก
กูหัก
ตุ๊ดอ่ะโอ้ มึงจุดเทียนเนี่ย
<laughs> จุดเทียนจุดเทียนเวียนวน
คิดจะบอก
หาไม่เจอ
กูไม่เข้าใจเกมมันนะจุดเทียนแล้วแม่งก็ไม่ยกเทียนมา
หาอะไรอ่ะ
ไปยกเทียนมาไป
ยกไม่ได้อุ้ย
อะไรมึงจะตุดดิ กลัว
บวกเลย
ปิดประตูก่อนนี้เดี๋ยวแมวเข้า อ้าวอ้าวนอนอีกแล้ว ง่วง
สงสัยมันวิ่ง
นี่หรือเมา
เดินกันหน่อยเดินกันหน่อยพักพวก
แดกวายมาหรือไง
ใจกล้านะ
เย่
มาเลยมา
Nothing at all
ไอ้ที่เป็นคลื่นๆนี่มันลมใช่ไหม
เปล่าครับกูมึนหัว
คนทำไม
ลม
กูมีอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลย
แล้วกูก็วิ่งวนอย่างกับอะไรดี
ก็เลยกอเท่ไง
เชี่ย แล้วกูต้องไปไหน ทำอะไร
บอกแล้วเกมนี้มันไม่ได้หลอนอะไรอย่างที่คุณคิด
ใช่ไม่ได้หลอนมากเปิดไฟเล่นเพื่อนอยู่กัน30กว่าคนแถมมี2คนขนาบข้างคอยพูดเหี้ยรู้ก่อหูกูอยู่
ไอ้ก็แค่กูเกี่ยวกับแค่กู
ถ้ากูเห็นมึงเล่นที่หอเนี่ยมึงเล่นตัวสั่น
ก็แมว
กูเดินเข้ามาปิดไฟทีนี่กรี๊ดเลยเนี่ย
ใช่ <laughs>
กูเลี้ยงเขา อย่างนี้สบาย
สบายอะไรเล่า
ไปอ่ะ
แม่งเอ้ย
เอ้าเดี๋ยวเรามาแทง
ประตูประต
บอกว่ากดตัวสี
ู ไม่ได้
กูตัวอี
ไม่เกี่ยวเลย
เอาออกแล้ว เวลาเรียนแล้ว
ช่างแม่ง
เดินมาเก่งไงเอาเก่งได้ไงวะ
รู้สึก15 นาทีแม่งนานมากนะ
เปล่าครับนี่มันเกิน15 นาทีมาเยอะแล้วครับ
20ครับ
กูว่าเกินนะ
เดี๋ยวก็รู้อ่ะ
แล้วไงอ่ะ มันจะแบ่งไปอีก part หนึ่งเหรอ
ก็เดี๋ยวก็คงได้แบ่งกันแล้วกูว่ากูอยากจะแบ่ง part แล้วเนี่ย
จะแบ่งเลย
อย่า
เวลาเราไม่เหลือแล้วโอ๊ยอะไรวะเนี่ย
จะเดินวนเล่นหาแผงคุ้มดาบ
ก็กูหาอะไรไม่เจอนี่หว่าเฮ้ย
เข้าประตูไป
ประตูทางที่เราเข้ามาเนี่ยนะ อย่าเลย
ไหนได้อีกกลับ
โอ้ยอย่าเลย
ง่ายๆนะสูตรเดียวจบ
ใช่ไหม
ฟิตเนส F4
ไอสัตว์
เฮ้ยต้องตุบประกาศ
สตาร์ท
แล้วก็ Control Alternate Delete แล้วมันก็ออกเลยจบ
เออ
อย่าเลย
รับรองเล่นปังย่าเล่นอย่างนี้หัวไม่ดำ ใช้มาแล้ว
เยอะไหม
เจอได้จูดี
เจอง่ายครับ
ของรวยมาก
เจอเหรอ
ไม่ได้เติม
<laughs>
ผมมีฝีมือ
อ่า
ยศผมน้อยนะผมมีฝีมือ
เหนื่อย
อ้าวขากู
มือถือ เล่นเหี้ยแล้วมึง
แล้วรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
อร่อย
ทำหน้าแม่ง ไม่เห็นรูอะ
เห็น
เออมันไม่มีไอ้เหี้ยนั่นด้วย ก่อนประตูเห็นว่าไม่มี เปิดไม่ได้
ของเก่าทิ้งได้ไหม
เกมมันดีจริงๆ
เอาหยิบไปก่อนนะหยิบไปก่อนนะ
ถ้าทางเราจะอยู่ในนี้กันอีกนานเลยนะเนี่ย
หยิบที
Yeah.
บอลไปตีหัว ข้างขวา
ทางซ้าย
กินมาม่าอยู่ไม่ว่าง
อืม มา มา อืมอืม
บอกแดง
วะ
ไม่แดงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ให้หยิบใหม่
หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที
ใช่เธอหรือ
อืมอืม
เดี๋ยวมันก็เลยระเบิดอีกอ่ะ
อืมอืม พังประตูพัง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 
โอ้จะเปิดได้ไหม
เออ เออปล่อย หยิบเข้ามาใหญ่กว่า
มา
วางมาแล้ว
มองไม่ได้เอาเกียร์
แม่งจะแตกไม่ได้ชาติ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาโต๊ะเลยอ่ะกบโต๊ะใหญ่
เฮ้ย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 
เลย
จะได้ผล
เอาโต๊ะใหญ่เลย
ได้เขาก็เปิดได้ทุกประตูแล้ว ยิงหลอดไฟดิ ไม่มี
เปี้ยง
เอาไว้ไหนเนี่ยเกียร์
อะไรอะ
แอปเปิล
อร่อยไหม
ไม่รู้
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
เกียร์ยี่ไม่
มะละกอมะละกอมะละกอ
อุ้ย
กล้วยกล้วยกล้วย
ตรงไหม
ส้มส้มส้ม
แอปเปิลมะละกอถ้วยส้มตึมโบ๊ะ
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
เหี้ย
แล้วเก็บกูเลย
พาเพื่อนปัญญาอ่อนนะ
อยากรู้ว่ามึงไม่ร้อนมั้งหรือไร
คือมึงเอาไฟออกก่อนถ้ามึงเปลืองมากเลย มันต้องอยู่มืดๆโอ้โหเราต้อง
อยู่คนเดียวอยู่ลำพัง
ออกจะต้องกินใช่ไหม
เฮ้ยวายกินตอนอุ่นๆก็อร่อยนะไม่แน่
เรากินยังไงอ่ะ ยังไม่เคยหิวว่าเกมเนี้ย เอา
เดี๋ยวตั้งรอ
แต่กูกินมาม่าน้ำเย็นอยู่
เย็นหรือร้อน
เอ็ด
อ้าวไอ้นี่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้องใจมาก ฟาดฟาดฟาดไม่แตกปล่อย
มันไม่แตก แอะ
<laughs> ฟาดฟาดฟาด
ปล่อย
เอาหายไปไหนแล้ววะ
จะบอกอะไรให้แขนมึงสั้น
ไอ้เหี้ย
เอาเหี้ยเอาบัก บักอยู่ เข้าไปยังไงเนี่ย
ไม่รู้แต่กูไม่มีวิธีที่จะปลดปล่อยมัน อ้าว
กินเดี๋ยวบอก
เอาไม้กูเอาไม้กูนั่นแหละ
ปล่อยมันแล้ว
เออ
เอ้า
ปล่อยมันไว้
เออปล่อย
ปล่อยให้ฉันตายลงอยู่ทุย
เดี๋ยวถุงไม่บอกเลยเออ
อ่ะ
จะจุดเหี้ยอะไรนะ
เออเดี๋ยวก็มา
มาก็ดี
ไอ้
กูอยากรู้นะมึงต้องการอะไรจากสังคม
เอาเมื่อกี้ยังหนีอยู่เลย
อยากรู้เมื่อไหร่มันจะตาย ตึกตึกโป๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะโง่อยู่นาน
เออ อ๋ออย่างเงี้ยถูกแล้ว
เย้ What's up bro?
เอาไอ้แขกเลย
นี่มัน น้ำมัน มึงเห็นเชือกปะมึงดึงเชือก มึงจะได้รับรู้ถึง
Stuck.
กฎแห่งฟิสิกส์ นี่มันคือโลก
เฮ้ยเออเอออ้าว
เดี๋ยว
เคยเรียนลอกปะล่ะ
อ๋อไม่เคยเรียนเล่าไม่เคยแต่เล่าเฉยๆอะเคย
อ๋อ ก็ปี
<laughs>
มึงก็หาของก่อนก็ได้
ทีนี้เดี๋ยวบอก
นี่บอก
เรา
จำไว้นะครับมีกล่องตรงไหนให้โยน เดี๋ยวแม่งจะเหมือนเมื่อกี้หาทางมาได้ มัวมาได้ใช่ เติมน้ำมันก่อน
เติมแล้ว
เติมอีก
อ่ะ
บ้านมึงเรียกว่าเติม
<laughs>
เต็มเต็ม
ได้
แม่ง
เฮ้ย
มีเป็นแกลลอนเลย
หมดแล้วอ่ะ
ไอ้นี่
ก็อย่าเพิ่งใช้กูเติมน้ำมันให้ก่อนเลย
ว้าว
จุกกาย
อิสระอาคาย โอ้ยจบ part นี้ก่อนไหม <laughs> จบเหอะ
จบไม่จบ
ยัง
จบ
อีกนิดนึง
สัตว์
บอก
อุ้ย จบยัง จบเหอะ
จบ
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 อย่า
จบ